อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนสบายดีกันไหมเอ่ยนะครับ วันนี้มาเจอกับครูฟีนะครับในเรื่องของวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของชุมชนเนี่ยนักเรียนก็อาศัยอยู่ในชุมชนนะครับ วันนี้เนี่ยครูมีเรื่องวิถีชีวิตและการเปลี่ยนแปลงของคนในชุมชนมานำเสนอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความหมายนะครับ องค์ประกอบและก็การเปลี่ยนแปลงของชุมชนนะครับ ไปดูกันเลยครับ
คำว่าชุมชนหมายถึงกลุ่มคนที่มาอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันเป็นจำนวนมาก ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน จนเกิดเป็นสังคมที่มีความมั่นคงถาวร น้องๆได้รู้กันไปแล้วว่าชุมชนหมายถึงอะไร คราวนี้ลองมาช่วยกันค้นหาคำตอบกันนะครับว่าการที่จะเป็นชุมชนได้นั้นจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง สถานที่แรกในชุมชนได้แก่บ้าน บ้านเป็นสถานที่อยู่อาศัยของคนในครอบครัว เป็นสถานที่ที่เราใช้ทำกิจวัตรประจำวันของผู้ที่อยู่อาศัย เช่น ล้างหน้า
สำหรับสถานที่ต่อไปในชุมชนนะครับก็คือมัสยิดนั่นเองนะครับ ซึ่งในชุมชนเนี่ยมักจะมีมัสยิดนะครับในแต่ละชุมชนนะครับ เพื่อที่ให้คนในชุมชนเนี่ยได้ประกอบพิธีทางศาสนานะครับ อย่างเช่นการละหมาดนะครับ หรือว่าพิธีต่างๆที่เกี่ยวกับของชาวมุสลิมนะครับ
สถานที่ต่อมาได้แก่ โรงเรียน แน่นอนครับน้องๆ ในทุกๆชุมชนนั้นจะมีกลุ่มคนที่มากมายหลายวัย ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่ หรือวัยชรา ย่อมต้องเกิดสถานที่ที่เรียกว่า โรงเรียน คือสถานที่ให้ความรู้และอบรมสั่งสอนให้เด็กเป็นคนดี สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประกอบอาชีพในอนาคตนะครับ
สถานที่สำหรับชุมชน สถานที่ถัดมา ได้แก่ โรงพยาบาลหรือสถานีอนามัย เมื่อมีชุมชนเกิดขึ้น ก็เท่ากับว่ามีกลุ่มคนมาร่วมอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ทุกชุมชนจึงต้องมีโรงพยาบาลหรือสถานีอนามัย เพื่อเป็นสถานที่สำหรับรักษาผู้ป่วย โรงพยาบาลหรือสถานีอนามัยจึงถือเป็นสถานที่ที่สำคัญมากอีกแห่งหนึ่งในชุมชนครับ
สถานที่ต่อไปในชุมชนได้แก่ สถานีตำรวจ น้องๆครับ เมื่อกลุ่มคนจำนวนมากอาศัยอยู่รวมกัน จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สังคมจะมีทั้งคนดีและคนไม่ดี จึงเป็นที่มาให้เกิดสถานีตำรวจขึ้นมา เพราะสถานีตำรวจถือเป็นสถานที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในชุมชน
สถานที่สุดท้ายที่จะนำมาเรียนรู้กันในวันนี้คือ ตลาด ตลาดถือเป็นสถานที่ที่มีไว้สำหรับซื้อขายสินค้า ซึ่งสินค้าในตลาดนั้นจะมีความหลากหลายมาก ตั้งแต่อาหารไปจนถึงข้าวของเครื่องใช้ ถือได้ว่าชุมชนแต่ละชุมชนนั้นขาดตลาดไม่ได้เลยแหละครับ
เอาล่ะครับน้องๆ เรามาดูกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนั้นมีอะไรบ้าง จากเมื่อก่อนที่ชุมชนของเราเป็นชุมชนขนาดเล็กๆ ก็กลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ส่วนชุมชนที่มีขนาดใหญ่ก็ขยายไปเป็นเมือง หรืออาจเปลี่ยนแปลง จากชุมชนที่มีคนอยู่มาก เป็นชุมชนที่มีคนอยู่น้อยลงก็ได้ครับ เนื่องจากความเจริญมากขึ้น คนไปทำงานนอกชุมชน และย้ายถิ่นฐานออกไปทำให้ชุมชนมีขนาดเล็กลง
การเปลี่ยนแปลงจากชุมชนริมแม่น้ำหรือริมคลอง กลายเป็นชุมชนที่มีถนนตัดผ่าน มีโรงงาน อาคารสูงเกิดขึ้น
การเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่ทำการเกษตรเป็นแหล่งโรงงาน บ้านจัดสรร ทำถนนหนทาง พื้นที่บางส่วนเปลี่ยนแปลงไปจากการเปลี่ยนแปลงทางความเจริญ เช่น นำที่ดินในบริเวณนั้นไปสร้างถนน สะพาน เขื่อน เป็นต้น
คนในชุมชนเปลี่ยนอาชีพ เช่น เปลี่ยนจากการเพาะปลูก โดยขายพื้นที่ของตัวเองและเข้าไปทำงานในเมือง เช่น ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม เป็นต้น หรืออาชีพที่สืบทอดกันมาในชุมชน เช่น แต่ก่อนในชุมชนปั้นหม้อ ปั้นโอ่ง ทำจักสาน ตอนนี้คนที่สืบทอดก็ลดน้อยลง คนรุ่นใหม่ก็ไปทำอาชีพอื่นมากขึ้นก็ทำให้ภูมิปัญญาในท้องถิ่นก็อาจสูญหายไปอีกด้วย
เอาล่ะครับน้องๆ จากที่เราได้รู้จักถึงการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนกันไปแล้ว การขยายขนาดของชุมชน และการลดขนาดของชุมชน ชุมชนริมน้ำเป็นชุมชนที่มีถนนตัดผ่าน พื้นที่ทำการเกษตรเป็นอุตสาหกรรม พื้นที่บางส่วนที่เปลี่ยนแปลงไป การเปลี่ยนอาชีพของคนในชุมชน ล้วนเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของคนในชุมชนทั้งสิ้นเลยครับ
เป็นไงกันบ้างครับนักเรียน นักเรียนพอจะเข้าใจเลยใช่ไหมครับว่ามีสถานที่ไหนบ้างนะครับที่จำเป็นต้องมีในชุมชน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะครับในชุมชนของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นนะครับ อาชีพนะครับ การเดินทางนะครับ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงเนาะหลายๆอย่างนะครับ เรามาดูในส่วนของการบ้านกันบ้างนะครับ เอาหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเปิดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ เรามาอ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะครับ เขียนสรุปวิธีการสืบค้นเรื่องการเปลี่ยนแปลงวิถีของคนในชุมชนลงในกรอบที่กำหนดนะครับ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชีพนะครับ การเดินทางนะครับนะ เป็นต้นนะครับ ในคลิปก็มีนะครับคำตอบเราเราสามารถเอามาเขียนได้นะครับ โอเคเนาะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับนะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกด ซับสไครบ์ ช่องของครูฟีและช่องของโรงเรียนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อัลลอฮ์คุ้มครอง อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ